สวัสดีค่ะ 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 ฮัลโหล มาฮาบา มาฮาบา สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ โอเค ก่อนที่จะ ไปทำงาน มีทั้งงานประจำงานหลักงานราชงานหลวง เป็นบุคคลแบบ บิซี่มากเลย ช่วงนี้ ก็ยังดีที่มีงานทำเนาะ ก็ยังดีที่ว่ามีงานทำ มีอะไรให้ทำ อันนี้ก็มาอัดคลิป ยามว่างก่อนไปทำงาน 5 นาที 10 นาทีเนาะ โอเค เข้าเรื่องเลย ที่ แอบบอกไว้ว่าจะมาเมาส์ จะมาแอบเมาส์หนุ่มตุรกีนะคะ ว่า เป็นอย่างที่เขา ร่ำลือหรือเปล่า โอ้ ได้ยินมาเยอะแยะมากมายว่า ผู้ชายตุรกี หนุ่มตุรกีเจ้าชู้ หนุ่มตุรกีปากหวาน นู่นนี่นั่น บลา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  จริงไหม จริงเหรอ โอเค ก็พูดในมุมมองที่ ไปอยู่มาจริง อยู่มาจริง สัมผัสมาจริง นะคะ ว่าหนุ่มตุรกีเนี่ย เป็นอย่างนั้นจริงเหรอ โอเค ที่เห็นนะ หนุ่มตุรกี สาวตุรกีนี่ เขาสวย เขาหล่อ เขาหน้าตาดี โดยพื้นฐานเนาะ คิ้ว คม ขนตายาว สวยหล่อกันแบบว่ามีเอกลักษณ์มาก ไม่เหมือนสายฝอนะ เขาจะอาจมีความแบบ เหมือนฝรั่งยุโรปก็จริง เหมือนฝรั่งผมทองอะไรก็อาจจะมีตาฟ้าตาน้ำตาล สีลูกตาเนาะ สวยหล่อ นี่ก็ชอบนะชอบ มันดูแบบ เจริญหูเจริญตาน่ะเธอ ชอบ ก็ หนุ่มตุรกีสาวตุรกีเนี่ยเขาจะแบบว่า เขาแต่งตัวดีนะเขาแต่งตัวดีหน้าตาดี ประทานโทษ เขาหน้าตาดีตั้งแต่ระดับแบบ ทำงานดีๆยันคนเก็บขยะนะเธอ จริงนะไม่ได้โม้นะ หน้าตาหล่อยัน คนเก็บขยะเลยคนทำงานทั่วไปนู่นตามร้านตามคาเฟ่ตามร้านอาหารน่ะ ต่อให้เป็น ลูกจ้างในร้าน เคบับไก่อ่ะ เธอ เขาหน้าตาดีหมดเลย โอเค หนุ่มตุรกีปากหวานไหม ปากหวาน หวานมาก บอกเลย หวานมาก อาจจะเป็นเพราะเขาหน้าตาดีไงเขาก็เลยมาอ้อยเธอมาอ้อยฉัน มาแบบ มาจีบมาหยอกอ่ะเธอ เขาหน้าตาดีเขาค่อนข้างผู้ชายตุรกีหนุ่มตุรกีเขาค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองมีความแบบกล้าจู่โจม อ่ะ จริงอันนี้ จริง ผู้ชายตุรกีเพราะว่าเขาหน้าตาดีเขามั่นใจเขา มีความแบบกล้าที่จะเข้าหา ผู้หญิง นะ เข้ามาจีบเข้ามาอ้อยอ่ะ สำนวนการจีบสาวอ่ะเธอ หนุ่มจีบสาวอ่ะ เขาก็ต้องพูดดีพูดหวานสิถูกไหม You are my princess อย่างเงี้ยต้องได้ยิน You are my princess You are my Rosa อันนี้ต้องไปหาคำตอบว่ามันคืออะไรโรซาปลากระป๋องละเธอ You are my sweetheart อย่างเงี้ย You are my blah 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 Aşkım canım สาวไทยตั้งสติดีๆนะคะ ปากหวาน หวานจริง หวานมากด้วยแล้วเธอจะไปหลง คารมหนุ่มตุรกีเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกไม่เตือนนะ อันนั้นคือเบื้องต้นใช่ไหม เบื้องต้น เวลาเจอกันแค่ครั้งแรกเขามาจีบเขามาเบื้องต้นอะโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ปกติที่เขาจะพูดหวานพูดอะไรให้คุณตกหลุมรักเขาอะเธอ หน้าตาเขาก็หล่ออยู่แล้วยังจะมาปากหวานอีกมีความโรแมนติก โรแมนติกอยู่นะหนุ่มตุรกีอ่ะ อาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นก็ได้นะเธอ ก็ไม่แปลก คุยกันคบกันเดทกันน่ะ ก็ต้องนำเสนอตัวเองในด้านดีสิถูกไหม แต่ว่าคุณก็ต้องใช้แบบ สติด้วยค่ะคุณต้องมีสติของคุณเองด้วยนะ แล้วก็ความขี้หึงเหรอ ความขี้หึงเนี่ย ก็ ระดับหนึ่งนะ จากที่สถานะแบบ เคยคบเคยคุยอะไรอย่างเงี้ย ความขี้หึงเขาอ่ะ ก็มีก็ระดับหนึ่งนะในสถานะที่ แฟนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ เรา นุ่งสั้นอะไรอย่างเงี้ย เวลานั่งอยู่ด้วยกันเขาจะเอาแจ็คเก็ตมา คลุมให้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงความสุภาพบุรุษ แสดงความแบบว่า ปกป้องเรา เราก็ถามเขาว่าเธอไม่ชอบเหรอที่ฉันใส่นุ่งสั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดว่า นางก็บอกว่า ก็เธอเป็นของมีค่าสำหรับฉันฉันก็ต้องดูแลเธอ โอเคอันนี้ก็เข้าใจได้นะเขาไม่ได้หึงแบบว่า มั่วซั่วไม่ได้หึงแบบว่า ไม่มีเหตุผลอะไรนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่งอยู่กับเขาแล้วนุ่งสั้นเขาก็เอาแจ็คเก็ตถอดแจ็คเก็ตมาคลุมให้อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือสิ่งที่ แฟนหรือคนรักก็สมควรที่จะปกป้องดูแลเราถูกไหม ก็เป็นความหึงเล็กๆน่ารักน่ารักพอเข้าใจเหตุผลเขาก็โอเคเข้าใจกันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่หึงตะพึดตะพือแบบ นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ งานนี้ยังไม่เคยแบบ เจอแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะหึงเพราะความเป็นห่วงก็ได้อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยอยากให้เราไปไหนคนเดียวอะไรเงี้ย มี เขาจะแบบว่า เธอไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปคนเดียวเขาก็ โทรหาอยู่ว่าไปตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ก็ปกติก็บอกว่าอยู่ร้านอาหารกินข้าวนู่นนี่นั่น ก็ปกติ ก็คือสิ่งที่สมควรที่จะต้องทำถูกไหมคบกันคุยกันเดทกัน แต่ไม่ได้ห้ามถึงขั้นเธอต้องอยู่แต่ในบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยไม่จ้ะนี่ก็บอกแล้วว่าเป็นคนชอบ เดินดูเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเข้าใจเราด้วยถูกไหม ความขี้หึงเนี่ย ถามว่าจริงไหม ก็ดูที่ว่า เหตุผลของการหึงคืออะไรเขา รักเราเขาหวงเป็นห่วงอย่างเงี้ย ก็โอเค มันก็โอเคเข้าใจกันได้ แต่ถ้าถึงที่ว่า แต่งงานกันไปแล้วก็อีก แบบหนึ่งใช่ไหมอันนี้นิกกี้ยังไม่ถึงขั้นที่ไปแต่งงานใช้ชีวิตก็ยังไม่ทราบ ว่าระดับความหึงเขาอะระดับไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคความ สมคำร่ำลือไหมก็นิดนึงมีส่วนนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องพวกFacebook นู่นนี่นั่น WhatsApp อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยมายุ่ง เพราะนิก้าก็ไม่เคยไปยุ่ง ว่าคุณจะคุยกับใครว่าคุณจะอะไรไม่เคยไปยุ่ง นะ แล้วเขาเองเขาก็ไม่มีสิทธิ์ไม่ควรมายุ่งด้วยเช่นกันเราก็ต้องคุยกันตั้งแต่แรกเนาะ แต่ Facebook เนี่ยส่วนตัวมากเลยจะไม่ค่อยแอดใคร นอกเหนือจากเพื่อน จริงๆไม่มีคนผู้ชายอื่นนอก เหนือ จะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่เคยให้ Facebook ใคร ไม่เคยไม่ชอบ มันคือเรื่องส่วนตัวของเรามันคือพื้นที่ส่วนตัวของเรา ทุกอย่างคือการที่คุณต้องคุยกัน จริงไหม ทุกอย่าง มันก็ต้องคุยกันให้มันอยู่ในขอบเขตที่เรารับได้อะไรเงี้ย แล้วก็จะบอกว่า สาวๆสายฝอฝรั่งยุโรปกับหนุ่มตุรกีเนี่ย ค่อนข้าง มัน ไม่เหมือนกันนะนิก้าก็เคยมีแฟนฝรั่งสายฝอมาก่อนนะ สายฝอเหมือนกัน ก็เลยเห็นความแตกต่างว่าความโรแมนติก ความสุภาพบุรุษความ ดูแลเอาใจใส่ ไม่ค่อยเหมือนกันแล้วแต่ว่าเขาจะแสดงออกในแบบไหน แบบฝอก็แบบฝอ แบบตุรกีก็แบบหนุ่มตุรกีสิมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้วคุณเป็นแบบชอบสายฝอแล้วคุณมาเจอหนุ่มตุรกีคุณจะมาคาดหวังให้เขาแบบโรแมนติกเหมือนฝรั่ง ก็ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ค่ะ การแสดงออกความโรแมนติกความหวานของหนุ่มตุรกีก็อีกแบบหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งสายฝอ เท่าที่เห็นคือฝอเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่ต้อง เขาเรียกอะไร activity กิจกรรมนอกบ้านออกไปเดินตากแดดออกไปเดินชายหาดเดินเดินเดินพาคุณเดินเดินเดิน ชอบเดิน ชอบไปทะเลชอบไปอย่างเงี้ย อาจจะไปตีกงตีกอล์ฟชอบอะไรที่แบบโลดโผนนะฝรั่งอ่ะ คุณชอบไหมแบบนั้นน่ะ สายฝออ่ะ สายฝอคุณต้องไปเอาใจ ยอมเพื่อที่จะได้ฝอมาคุณต้องแลกความแบบ ไม่ชอบไปตากแดดไม่ชอบไปนั่งอาบแดดก็แล้วแต่ชอบถูกไหมคุณชอบไหมล่ะ คุณชอบแต่งตัวสวยอยู่บ้านคุณชอบ เดินห้างตากแอร์ ฝรั่ง ส่วนใหญ่ไม่เขาเหมือนจะไม่ค่อยชอบไปเดินตากแอร์ตากอะไรเนาะเพราะบ้านเขาก็หนาวอยู่แล้วถูกปะ เวลาเขามาไทยเขาก็ไปอยากไป ชายหาดไป holiday ไปเกาะไปอะไรอย่างเงี้ย ดูที่ความชอบดูที่ไลฟ์สไตล์นะคะสาวๆสายฝอ ถามตัวเองก่อนว่าใช่ไหม ใช่หรือเปล่า หนุ่มตุรกีก็ เท่าที่สังเกตเขาก็ชอบ พาแฟนไปเดินห้างนะไปนั่งคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบ ให้เดินจับมือถือแขนเดินจับมือแบบดูแลเขาก็อีกระดับหนึ่งนะหนุ่มตุรกีอ่ะ ก็อีกมุมนึงมันมีหลายแบบแต่ส่วนใหญ่สเปคหนุ่มตุรกีเท่าที่เห็นนะ ด้วยความที่เขาหน้าตาดีไงเธอเขาก็จะแบบ แฟนเขาจะสวยอ่ะ สวย เท่าที่เห็นน่ะ หนุ่มตุรกีเขาชอบผู้หญิงสวยนะเท่าที่เห็นจริงๆสวยแต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แล้วแต่ว่าหนุ่มมันก็แล้วแต่ชอบใช่ไหมแต่โดยที่ส่วนใหญ่อะที่เห็น หนุ่มตุรกี มีแฟนสวยอะสวยมากเลยอะ มีบ้างที่ว่า ไม่ชอบผู้หญิงเอเชีย ก็มีบ้างแหละแล้วแต่ชอบแหละอย่างว่าแหละแล้วแต่ว่า บุพเพสันนิวาสคุณจะเจอใครใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับความชอบโดย ส่วนตัวนั่นแหละ สเปคคนเราอะ แต่นี่จากที่สายฝอนะพอไปอยู่ตุรกีปุ๊บ มันรู้ใจตัวเองนะเธอฉันรู้ใจตัวเองว่าฉันชอบแบบ หนุ่มตุรกีอ่ะเพราะว่าคิ้วเป็นคิ้วอ่ะขนตา ขนตายาว แล้วมีหนวดหงุมหงิมอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าเรา จริงๆแล้วเราไม่ชอบฝอนี่หว่า เราไม่ได้ชอบฝอ เราไม่ชอบเดินอาบแดดเราไม่ชอบไปตากแดดก็เลย สงสัยเราก็จะ ชอบ หนุ่มตุรกีมากกว่าน่ะ เราก็ต้องดูจริงๆแล้วอ่ะคุณชอบแบบไหนล่ะ คุณจะเดินสายฝอไหม หรือคุณจะดูหนุ่มประเทศอื่น นะ โอเคอันนี้คือเบื้องต้นนะคะสาวๆที่พูดก็ในมุมของนิก้านะ ว่าสเปคว่านิสัยใจคอของฝอกับหนุ่มตุรกีเนี่ยมันเป็นแบบนี้โดยพื้นฐานนะคะ โอเควันนี้ก็คงจะ แค่นี้ก่อนเบื้องต้น เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับสาวๆนะคะ สายฝอและสายตุรกี กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้ก็ได้ค่ะนิดหน่อยว่าเราจะได้รู้ว่าคุณ มีความคิดเห็นยังไงนะคะ มีอะไรที่พอจะ แชร์ความคิดได้ก็ จะไปแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าคุณเจอแบบนี้มา เขาพูดแบบนี้มา คืออะไร แบบไหนนะคะโอเคโอเควันนี้ก็ แค่นี้ก่อนจะไปทำงานแล้วนะคะโอเค วันนี้ ไปก่อนค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย